เด็กเนี่ยจะช่วยพัฒนานิสัยของพ่อแม่ได้ คุณจะได้รู้จักตัวเองจริงๆนะครับในตอนที่ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะว่าลูกร้อง คุณอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดเล็กน้อย แต่คุณจะต้องข่มใจไว้ เพราะนั่นคือลูกเรา ข้อดีของการไม่มีลูกก็คือ คุณจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดีพร้อม เขาบอกไว้เลยนะว่า คุณถึงจะรู้ว่านรกมันเป็นยังไง สวัสดีครับ พบกับ How to Rich คิดให้ถึงล้านฮะอยู่กับผมปฏิมากรบุญเปลี่ยนอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีบทความดีๆ ที่น่าสนใจมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันฮะผมอ่านแล้วเอ๊ะดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริง ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ ในบทความเนี่ยบอกไว้เลยนะว่า ถ้าเกิดคุณอยากพัฒนา EQ ตัวเองจริง ๆ เน้นย้ำว่าในระดับที่สูงมากนะ ให้คุณมีลูกหรือลองเลี้ยงเด็กสักคน2คนดูนะหรือไม่เลี้ยงหลานอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ยกตัวอย่างในคลิปนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีลูกเขาบอกว่าเพราะว่าเด็กๆเนี่ยแหละคือตัวช่วยพัฒนานิสัยของพ่อแม่ได้นะครับ อันนี้ผมจากส่วนตัวประสบการณ์ ผมไม่ได้มีลูกนะครับ แต่ว่าก็เคยเลี้ยงหลานอยู่กับเด็กบ้างนะฮะ ก็จะรู้ว่าโอเค มันจะต้องใช้ความอดทนนิดนึงกับการที่อยู่กับเด็กสักคนหนึ่งที่บางคนเนี่ยอาจจะมีนิสัยที่ซนสักหน่อย ในบทความบอกไว้เลยนะว่า เด็กเนี่ยจะช่วยพัฒนานิสัยของพ่อแม่ได้ คุณจะได้รู้จักตัวเองจริงๆนะครับ ในตอนที่ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะว่าลูกร้อง ผมมองว่านะมันไม่มีใครอยากตื่นขึ้นมากลางดึกในขณะที่คุณนอนหลับฝันดีหรอกนะ คุณอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดเล็กน้อย แต่คุณจะต้องข่มใจไว้ เพราะนั่นคือลูกเรานะครับ นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ช่วยพัฒนา EQ ของคุณได้ คุณจะต้องยังคงความเป็นตัวของตัวเองอยู่ต่อหน้าลูกนะครับ ไม่ให้หลุดนะฮะ คุณเฟย์เวลดอนนะกล่าวไว้เลยนะว่า ข้อดีของการไม่มีลูกสำหรับคนที่มีลูกนะ ให้มองว่าอันนี้เป็นอีกข้อดีข้อหนึ่งแล้วกันนะฮะ อย่าไปคิดมากนะครับ ข้อดีของการไม่มีลูกก็คือ คุณจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดีพร้อมนะฮะ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับ จนกระทั่งคุณมีลูกเข้ามาเท่านั้นแหละ เขาบอกเลยนะว่า คุณถึงจะรู้ว่านรกมันเป็นยังไงโอ้โห ผมอ่านไปแล้ว มีความรุนแรงอยู่พอสมควร คนที่ไม่มีลูกเนี่ย ผมอ่านไปแล้วเขาจะกล้ามีลูกไหมนะครับ อยากให้ลองฟังบทความนี้ก่อน <laughs> เขาจะบอกว่าคุณถึงจะรู้ว่านรกเป็นยังไงเมื่อตอนที่คุณมีลูกนะครับ ความจริงมันอาจจะเป็นความสุขก็ได้เนาะ แต่มันก็จะมีบางครั้งที่คุณอาจจะมีความทุกข์เป็นธรรมชาตินะครับ เขาบอกว่าเด็กเล็กเนี่ยมีความต้องการอย่างหนึ่ง แต่เมื่อเติบโตขึ้นแล้วเนี่ยเป็นวัยรุ่นเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น เขาก็มีความต้องการอีกอย่างหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ เริ่มจากอยากรู้อยากลอง หรือว่าออกนอกลู่นอกทาง ซึ่งคุณเนี่ยก็จะต้องตีกรอบบางส่วนให้เขาให้เดินอยู่ในทิศในทางที่มันถูกต้อง ช่วยตบเขาเข้ามาหน่อย ตบเขาเข้ามาให้มันอยู่ในร่องในรอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนคุณก็ต้องใช้สมอง ใช้ EQ เพื่อคงความเป็นตัวเองไว้และไม่ใช้อารมณ์ของตัวเองมากเกินไปผมมองว่ามันก็มีบางครั้งที่มันหลุดบ้างเนาะถ้าเกิดพูดถึงในมุมผมที่ไม่ใช่พ่อคนเนี่ยเวลาเราเจอเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เราหงุดหงิดเราก็มีบางทีหลุดอารมณ์บ้างอะซึ่งอยู่กับลูกคุณจะต้องทำตรงนี้ได้ดีขึ้นคุณจะไม่แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมให้กับลูกเห็นเพราะนั่นมันคือตัวอย่างเด็กๆจะสอนให้คุณเนี่ยสามารถยืนอยู่ได้แม้คุณได้ยินคำพูดที่ปวดใจ ถ้าเกิดคุณเคยดูภาพยนตร์หรือละครอะไรเนี่ยจะมีฉากเลยนะที่ลูกว่าพ่อแม่ไม่เข้าใจหรือไงหนูเกลียดพ่อหนูเกลียดแม่โอ้โหกำหมัดนิดนึง <laughs> พ่อกับแม่กำหมัดนิดนึงแต่คุณจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้คุณจะต้องไม่ว่าตัวเองมากเกินไปเพราะว่านั่นก็คืออารมณ์ส่วนหนึ่งของลูกเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงเนี่ยเราเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่าลูกต้องควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าลูกนะฮะสิ่งที่ลูกพูดมามันไม่ใช่ความเกลียดชังที่มันถาวรนะมันเป็นแค่อารมณ์บางส่วนคุณจะต้องเก็บไว้ให้มันจบที่คุณคุณจะต้องรับจบอารมณ์ของลูกไว้แล้วก็พูดตักเตือนอะไรก็ว่าไปด้วยถ้อยคำที่มันดีๆนะฮะคุณโรเบอร์ตากิลเบิร์ตนะผู้เขียนหนังสือ Extraordinary Relationship กล่าวไว้เลยนะว่ามรดกที่พ่อแม่จะมอบให้กับลูกหลาน ของตัวเองได้เนี่ยก็คือเน้นย้ำว่ามรดกที่ดีที่สุดด้วยนะครับคือการเสริมสร้าง EQ ของตัวเองให้สูงสุดเท่าที่จะทำได้นะถ้าเกิดคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญซึ่ง EQ สำคัญมากๆนะครับ เด็กที่เติบโตมาเนี่ยเขาจะเป็นคนดีได้เองโดยไม่ต้องพยายามมากเรื่อง IQ ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ที่การเรียนรู้ตลอดชีวิตถ้าเกิด EQ เขาดีเขาควบคุมอารมณ์ได้เขาอยู่ในสังคมได้อย่างดีอยู่แล้วเรื่อง IQ ผมว่ามันเพิ่มเติมมาที่หลังการเลี้ยงลูกเนี่ยทำให้นิสัยแย่ๆของพ่อแม่ถูกขัดเกลาออกไปนี่คือ key message ของบทความนี้เลยนะและการเสียสละความต้องการของตัวเองเนี่ยเพื่อที่ทำให้ลูกมีความสุขเหล่านี้คือสิ่งที่ยกระดับ EQ ของคุณ โดยอัตโนมัตินะฮะช่วยให้เราเป็นคนที่ดีกว่าเดิมดีกว่าแต่ก่อนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของคนที่มีลูกเนาะแต่ก็ไม่ได้ไปว่าอะไรว่าคุณจะต้องมีลูกนะครับมันก็มีวิธีการพัฒนา EQ ในวิธีอื่นเช่นเดียวกันให้คุณเป็นคนที่มี EQ เพิ่มขึ้นก็ในชีวิตประจำวันผมคิดว่าในเรื่องบางเรื่องเหตุการณ์ประจำวันก็พัฒนา EQ คุณได้ไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับบางเรื่องที่ทำให้คุณหงุดหงิดคุณเก็บอารมณ์ตรงนั้นได้คุณจัดการตรงนั้นได้ EQ คุณก็เพิ่มจากเหตุการณ์นั้นได้เหมือนกันนะครับเอาล่ะฮะถ้าเกิดคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้นะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผม How to Rich คิดให้ถึงล้านนะฮะถ้าเกิดไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ความรู้ดีๆแบบนี้การพัฒนาตัวเองทุกวันให้ดีขึ้นวันละ 1% แบบนี้นะฮะแอดไลน์ @howtorich ตามข้อความด้านล่างเลยนะฮะเมื่อมีคลิปดีๆความรู้ใหม่ๆผมจะส่งตรงไปที่มือถือคุณคนแรกเลยครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะครับสวัสดีครับ